ง่วงไงเนี่ยนั่งเหงาหลายรอบมาก
เป็นอีกหนึ่งสัตว์
คำชมจ้ะ
ที่สัตว์จริงๆนะครับมาดูต่อไปเราที่สิงห์บุรีครับ
ใครจะ
โรงเรียนวัดโคสิตารามตำบลน้ำตาลอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ให้กำลังใจเป็นรางวัลก็ได้นะจ๊ะทักมานะจ๊ะ ร้อยสองร้อยหนูก็ดีใจแล้วเนี่ย
ก็ได้จัดกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการครับ หลังพิธีเปิดอย่างเป็นทางการคุณสยามสุ่มงาม รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี ก็ได้เดินตรวจเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้แผนกวิชาการต่างๆนะครับเช่นวิชาคณิตศาสตร์สังคมศึกษา
หน้าตาไม่ดึงดูด
ศิลปะ วิทยาศาสตร์นะครับ
สวัสดีของผมแก่มาไม่
แล้วก็มาหยุดอยู่ที่กลุ่มสาระการเรียนรู้และวิชาการอาชีพครับ
กระยาสารท
ที่มีกลุ่มส่งเสริมอาชีพในชุมชน
เล่นลิเวอร์โค้ช
เข้ามาส่งเสริมสาธิต
บ้านอะไร
และแนะแนวการทำขนมกระยาศาสตร์ให้กับนักเรียนครับ
บ้านชุมทหารพี่มวย
โรงเรียนวัดโคสิตารามก็ได้เรียนรู้และสังเกตพฤติกรรมของเด็กๆจึงทำกระยาศาสตร์ให้ถูกใจถูกจริตเด็กนะครับ
บ้านชุมทหาร เรามาเล่นที่ทหารแล้วเราจะโดนลุมไหม
จากกระยาศาสตร์ธรรมดามาเป็นกระยาศาสตร์เคลือบ
เราต้องแข็งแกร่งเราต้องกล้าหาญ
รสวานิลา
สมคำเล่าลือเหมือนกับบ้านชุมทหาร
รสช็อกโกแลต รสส้มรสสตรอเบอรี่รสแอปเปิ้ล แพ็กเกจเก๋ไก๋นะครับพร้อมฉีกรับประทานได้เลยครับ
แก่เล่นไหนวันนี้โกแก่
นอกจากกระยาศาสตร์รสชาติต่างๆแล้วนักเรียนในโรงเรียนยังมีไอเดีย
โกแก่ร้าย
นำกระยาศาสตร์มาสร้างเป็นลูกกลมๆเสียบไม้คู่กับกล้วยตากนะครับ
แก่จะรวยๆแล้วนะใครสนใจ เครื่องเพชรประดับอะไรติดต่อโกแก่เครื่องประดับเพชรได้นะจ๊ะ โอ้คนดูเริ่มเข้ามาหลายคนแล้วขอบคุณ มากๆ
อร่อยไหม น่าสนใจ น่าทดลองนะครับ
จะแกล้งพี่มวยบอกเล่นอยู่ลงลิเก
เราลุยต่อไปเราไปที่เลยครับ
ก็กระไรอยู่
ที่วัดโพชุมตำบลควนคุอำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับวันนี้มีงานบุญประเพณีบุญผะเหวดของดีอำเภอหนองหินประจำปี
สุมาลีกิ่งฟู ไม่หูไม่ได้ปัดหลัง เตรียมแป้งมา
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ งานนี้เป็นงานใหญ่ระดับอำเภอครับจัดเป็นประจำทุกปีนะครับ
อันนี้ทนดูนางที่เครื่องแต่งตัวไม่สวยหน่อยนะจ๊ะ
มีขบวนพาเหรดยิ่งใหญ่ชาวบ้านมาร่วมขบวนกันเยอะมากครับ
ต้น ต้นทุนไม่ค่อยมี
ช้างก็มีนะครับเด็กๆชอบมาก
วัดโพชุม
เล่นกับช้างกันอย่างมีความสุขครับ
มันมันมันก็จะมีมั่งแหละแต่ว่าเราก็ต้องเอาไปจ่ายอย่างอื่น
แต่ละหมู่บ้านจะมีนางรำประจำหมู่บ้านนะครับ เสื้อผ้าหน้าผมสวยงาม
เวสสันดร
จัดเต็มกันทุกหมู่บ้านครับ
จบกระแท
ช่วงเที่ยงในวัดโพชุม
วันนี้มีแขกดอยด้วยนะ
ชาวบ้านก็ปูเสื่อนั่งอยู่ใต้ต้นไม้กันเยอะเลยนะครับ
อิตาเลีย
บางส่วนก็นั่งอยู่บนม้านั่งรอบโบสถ์ครับ
อิตาเลีย
แล้วชาวบ้านมานั่งรออะไรกันครับ คำตอบก็คือ
หนูไหวอยู่แล้ว
มารอดูหมอลำคณะศิลปินภูไทยครับ คณะหมอลำในดวงใจมาเล่นทั้งทีจะให้นั่งอยู่โซนหลังๆได้ยังไงครับต้องหน้าเวทีเท่านั้นครับ
ไม่มีใคร รักหนูแล้ว หายกันหมดเลย
พี่เสื้อเหลืองคนนี้คือผอ.โรงเรียนในหมู่บ้านนะครับผอ.บอกว่าถ้าไม่จองที่กัน
ใครเอ่ย โอ้ พระเอกเราอย่าทิ้งพี่นะจ๊ะเจ็ดเมษาห้ามทิ้งพี่นะสงสารพี่เหอะ
ตอนหมอรำเริ่มเล่น จะวุ่นวายมาก บางคนทะเลาะกันแย่งที่กัน
พระเอกไข่มุกไข่มุกเธอห้ามทิ้งพี่นะ
นี่ครับบรรยากาศการดูหมอลำช่วงกลางคืนชาวบ้านก็นั่งดูกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมากครับเป็นวัฒนธรรมใหม่นะครับนอกลู่ต่อไปเราไปที่น่านครับ ช่วงนี้เป็นฤดูสอบปลายภาคของหลายๆโรงเรียนนะครับวันนี้ก็มีเรื่องน่ารักน่ารักของเด็กที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดน่านมาให้ชมนะครับ ครูอุ้มสุดารัตน์คุณครูประจำชั้นก็ได้โพสต์ภาพลงใน เฟซบุ๊ก นะครับและพร้อมแคปชั่นว่า นี่แค่สอบปลายภาคนะจ๊ะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย
<laughs>
ฮ่าฮ่ากันไป วันรุ่งขึ้นเมื่อเห็นเพื่อนสายมูพกของขลังมาสอบ คราวนี้พกของขลังกันมาเกือบทั้งห้องเลยครับ ดูครับมีทั้งแบบห้อยคอ แบบใส่มาในกล่องใส่ถุงพลาสติกใสมาก็มีนะครับ
ที่ห้อยคอด้วย
ครูอุ้มเล่าให้ฟังว่าตอนเดินตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนสอบก็พบนักเรียนหลายคนพกพระเครื่องพยันของขลังมาวางไว้บนโต๊ะสอบครับ
ครูได้เดินตรวจความเรียบร้อยของนักเรียน ก็มาเจอน้องหลายคนพกพระพกยันต์น้องๆก็บอกว่าเอามาเป็นที่พึ่งทางใจเผื่อจะได้คะแนนเยอะๆเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์ที่เด็กๆกลัวมาก
ถามหนุ่มน้อยคนนี้ที่พกพยันและพระเครื่องมาสอบว่าพกมาทำไม เจ้าตัวก็บอกว่าของที่พกมาจะช่วยให้สอบได้คะแนนดีและมั่นใจว่าได้คะแนนดีแน่นอนเพราะมีที่พึ่งทางใจครับ
เอามาช่วยให้สอบครับ สอบติด
คิดว่าได้คะแนนเยอะไหม
เยอะครับ เพราะว่ามีที่พึ่งทางใจครับ
ไอ้
คิดว่าได้คะแนนเยอะไหม
เยอะครับ เพราะว่ามีที่พึ่งทางใจครับ
พออายุมากขึ้นก็จะเชื่อในสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นนะครับ นอกลู่ต่อไปเราไปที่ชลบุรีครับ ที่วัดหนองไผ่ตำบลหนองปรืออำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ก็มีงานสวดอภิธรรมศพครับที่ป้ายก็เขียนกำหนดการของงานบำเพ็ญกุศลศพว่า นี่คืองานของคุณแม่ดวงดี วงเล็บกล้วยทรัพย์มากอายุ เก้าสิบเก้า ปี บรรยากาศและพิธีการต่างๆไม่ต่างจากงานศพทั่วไปครับบนศาลาก็มีการตกแต่งหีบศพประดับด้วยดอกไม้พวงหรีดแต่นี่ครับรูปที่ใช้วางหน้าศพเป็นรูปที่วาดด้วยปากกาน้ำเงินนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นมีพิธีเคลื่อนศพไปยังเมรุเพื่อทำพิธีเผาครับ พระสงฆ์และแขกที่มาร่วมงานวางดอกไม้จันทร์เพื่อเป็นการเคารพศพครั้งสุดท้ายครับ
จะแน่นไปไหมเนี่ย
เสร็จจากวางดอกไม้จันทร์ด้านล่างก็มีการแจกของชำร่วยนะครับ ก่อนนำศพเข้าเตาเผาจะมีการเปิดโลงเพื่อให้ญาติได้เห็นหน้าศพเป็นครั้งสุดท้ายด้วยครับ
<laughs> มีต้นกล้วย มีต้นกล้วย
พอมาดูใกล้ๆนี่ไม่ใช่ศพจริงครับ แต่เป็นต้นกล้วยที่นำมาวางแทนศพนะครับ และเขาทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรล่ะครับ คุณตาสมคิดสุ่มสุวรรณอายุ
เมนใหม่
เจ็ดสิบห้า ปี
เมนเผาครั้งแรก
อดีตผู้ใหญ่บ้านก็ได้บอกว่าสาเหตุที่นำเอาต้นกล้วยมาเป็นศพจำลองก็เนื่องจากต้องการทดสอบความพร้อมใช้งานของเมนที่สร้างใหม่
เมนเราเป็นเมนไหลด้วย
เมนใหม่
มันก็อุปโลกต้นกล้วยมาต้นหนึ่งก็มาเผาว่ามันจะกี่กี่กี่ชั่วโมงจะไหม้หมดน้ำมันกี่ลิตรเนี่ย
แต่นี่คือทำสมบูรณ์ก็คือตั้งตั้งแต่รถรถน้ำศพ
ใช่ รดน้ำศพด้วยอะไรด้วยพร้อม
หางเครื่องสอนรามน้ำเพชร หางเครื่องสอนรามน้ำเพชรนะ
ถ้าเผาต้นกล้วยได้สมบูรณ์ก็เผาศพได้สมบูรณ์นะครับ นอกเรื่องสุดท้ายเราไปที่จีนครับ พามาชมวิธีการโปรโมทไก่เผ็ดเมนูใหม่ของร้านอาหารในเมืองกุ้ยโจวนะครับ เขานำไก่ผัดเผ็ด สองร้อย ถุงไปวางไว้ตามที่นั่งรถไฟใต้ดินสายสามที่สถานีหัวกัวหยวน ขณะที่ด้านนอกมีประชาชนเฝ้ารอรับของฟรีอย่างแน่นสถานีเลยนะครับ ทันทีที่ประตูรถไฟใต้ดินเปิด ผู้คนก็ทะลักเข้าไปแย่งเอาถุงไก่นะครับ บางคนก็หอบหิ้วไป สองถึงสาม ถุงเลยครับ
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ผู้โดยสารรถไฟใต้ดินที่กำลังเดินทางไปทำงานไม่พอใจนะครับ เนื่องจากช่วงเวลาที่แจกไก่คือเวลา เก้านาฬิกา ซึ่งเป็นช่วงชั่วโมงเร่งด่วน หลายคนก็ไปทำงานไม่ทัน เพราะไม่สามารถขึ้นรถไฟได้ทำให้เกิดความไม่พอใจนะครับ และตั้งคำถามว่า ทำไม รถไฟใต้ดินกุ้ยโจว และร้านขายไก่จึงใช้สมบัติสาธารณะมาใช้ประโยชน์แบบนี้ เจ้าของร้านไก่ก็ได้ออกมาขอโทษนะครับ ไม่คิดว่าจะมีผู้คนมามากมายเช่นนี้ครับ ขณะที่ผู้ประกอบการรถไฟใต้ดินกุ้ยโจวก็ให้คำมั่นว่า จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกครับ